โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เข้าสู่อัปเดตใหม่ที่ทุกคนรอคอยกันเนาะ วันนี้เราก็อยู่กับเครื่องบิน F2 นะครับ ซึ่งเป็น rank 13.0 ของประเทศญี่ปุ่นเลย แม่งเครื่องบินมาใหม่ ผมแม่งแบบ pre-order มาแล้วผมอยากเล่นมาก ทีนี้เครื่องบินลำนี้นี่เราเล่นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอะไรผมก็จะมาบอกให้ฟังกันนะ วิธีการเล่นก็ ค่อนข้างที่จะคล้าย F16 ครับ แต่ว่ามันเป็น F16 ที่ลำใหญ่ กว่า ปีกกว้างกว่า missile ดีกว่า มันดีกว่าในหลาย ๆ อย่าง เรดาร์ดีกว่า ซึ่งในตัว 13.0 ของตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเรดาร์มันโหดมากเลย มันเป็น TWS ตลอดเวลา แล้วพวก Data Link ของมันก็คือแบบว่าแจ้งข้อมูลให้เราตลอดเวลาครับ ก็คือเราสามารถเห็นศัตรูแบบ real time เลยเวลาเราแบบวางเป้าตรงเข้าเนาะ แต่ทีนี้ปัญหาคืออะไร ปัญหาของเครื่องบินเราอะครับ ในตอนนี้อะนะ ถ้าทุกคนซื้อมานะครับ สิ่งที่เราเจอด้วยความที่ว่าเครื่องบินเราลำใหญ่ขึ้น พอเครื่องบินเราลำใหญ่ขึ้นใช่ไหมปีกกว้างขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เรา pull AOA เยอะขึ้นครับ แต่ว่าพอเวลาเรา pull อะครับ เราเสียความเร็วเยอะมาก ซึ่ง ในบางครั้งเวลา turn fight เราไม่ต้องการที่จะเสียความเร็วเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่มันแลกมาก็คือแบบว่ามัน turn เก่งกว่า F16 มากๆอะครับลำนี้คือ turn เก่งมากๆ แต่ว่าขอแค่ turn เดียวเท่านั้น turn เดียวเท่านั้นจริงๆ แล้วแบบว่าความเร็วที่เรามีทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ยมันก็จะเสียไปเลย แต่ ถ้าเรา turn แบบว่าเบาๆนิดๆหน่อยๆแบบว่าเปิดเน็ตแบบมีเน็ตจีนิดหน่อยอย่างน้อยเราก็สามารถที่จะคุมความเร็วได้อยู่ครับ แต่ทีนี้ สิ่งที่เราทำได้ในลำนี้คืออะไร ผมมองว่าเรา dogfight เก่ง เรา BVR เก่งครับ missile ที่เราได้เนี่ยมี AAM3 กับ AA กับM7M AAM3 เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็น missile IRCCM ที่เก่งมากๆ แต่ว่าในมุมผมอีกมุมหนึ่งที่มองว่าที่เราได้ ไอ Sparrow 7M อะครับ ค่อนข้างที่จะมันก็โอเค มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ แต่สำหรับผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่า missile ของรัสเซียมันเก่งกว่า แต่ทีนี้ performance ของเครื่องบินนี้เนี่ยโดยรวมเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีครับสำหรับคนที่จะเติมซื้อนะ เป็นเครื่องบินที่dogfight สนุก เล่นง่ายเข้าใจง่าย มี chaff มี flare ที่พอเลยแหละ มีเหลือเฟือเลยแหละ 120 เรา adjust ได้ว่าแบบจะเอา chaff ไปเท่าไหร่เอา flare ไปเท่าไหร่ก็ได้เนาะมีตั้ง 120อะครับ ซึ่งมันเยอะมากพอที่จะแบบหลบ missile ได้ทั้ง map เลยอะไรอย่างนี้ แต่ปัญหาของ top tier ที่เรารู้เลยก็คือแบบว่า ถ้าเราเจอ down tier เราก็จะเล่นง่ายหน่อยตรงที่ว่าเราจะไม่ค่อยเจอ AMRAAM ใช่ไหมครับ ถึง 13.0 บางประเทศเนี่ยจะมี AMRAAM แต่อย่างน้อยคือ เราค่อนข้างที่จะเล่นสบายครับ เพราะว่าพวกsemi active radar homing missile ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเราหัก 90 องศาแล้วก็ notch missile หลบได้แล้ว ซึ่ง flare กับ chaff เราเหลือเฟืออยู่แล้ว แต่ทีนี้ปัญหาคือพอเราอยู่high tier ครับ ปัญหาของลำนี้เนี่ยเลยก็คือ ลำนี้บินต่ำก็จะไม่ค่อยมีความเร็ว คือเป็นลำที่พอมันปีกใหญ่อะเนาะ พอมันปีกใหญ่แล้วมันบินในระดับต่ำเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเร็วมันไม่ค่อยเยอะครับ มันบังคับให้บินสูง และทีเนี้ยพอเราบินสูงเนี่ย พอเราเจอ AMRAAM เนี่ย ด้วยความที่ว่าใน Battle Rate ถ้าเราเล่นเจอ 14.0 หรือ 13.7 อย่างเงี้ย พอเราเจอพวกแบบ BR AMRAAM อะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ chaff กับ flare เราไม่พอครับ รวมกับว่าเรื่องแบบ performance ในการบินของเราก็คือแบบว่าพอเราพยายาม notch ใช่ไหมครับเราก็หัก 90 องศา แล้วด้วยความที่ปีกเราใหญ่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้เราเสียความเร็วครับ แล้วพอเราเสียความเร็วในห้องแบบ high tier อย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็เป็นแค่แบบเป้านิ่งให้ AMRAAM ลำนี้ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนิดนึงนะ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าใน gameplay ผมทำยังไงบ้าง ทีนี้ผมก็เข้าไปใน furball ของฝั่งตรงข้ามใช่ไหมซึ่ง ศัตรูมันเยอะมากๆเลย แล้วปัญหาของ patch เนี้ยก็คือ missile มันเหมือน missile มันเอ๋อครับ คือบางทีมันบินมาหาเราอย่างเงี้ย มันไม่มี damage อะไรเงี้ย อาทีนี้ผมเห็น F18 บินข้างหน้าผมผมก็สเปรย์ไปนิดนึง ทีนี้ F18 ก็ร่วงแนบแน่นอน ทีนี้ผมก็หมุนกลับมาอีกทีนึงครับ แล้วก็ดูรอบๆตัว พยายามดูรอบๆตัวเยอะๆครับ เวลาเล่น top tier และทีนี้ผมรู้สึกว่าผมโชคดีด้วยนะ ตรงที่ว่าเครื่องบิน2ลำของเขา stall ครับ ก็คือเขาเสียความเร็วเยอะเกิน เขา turn อะไรของเขาก็ไม่รู้แหละ ทีนี้ผมก็เลือกที่จะ notch เอ้ยผมเลือกที่จะ merge ขึ้นมาข้างบนเพื่อที่ว่า หา angle ให้ตัวเองอะเนาะ ทีนี้ผมก็วนกลับมานิดนึงพยายามหา kill ซึ่งผมเห็นแล้วว่ามิก21พยายามที่จะฆ่าผมอะครับเขา pull ขึ้นมาข้างบนใช่ไหมทีนี้ผมก็พยายามสวน ซึ่งเอาจริงๆผมไม่ควรทำนะ ผมมีสิทธิ์ตายได้เลย แต่ด้วยความที่ว่าอ่ะมิก21ตัวนี้มัน skill issue ยิงผมไม่โดน ผมก็เลยแบบลงโทษเขาโดยการที่ผมฆ่าเขาไปก่อน ทีนี้เหลือ F18 ครับ F18 ทีนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินอีกลำหนึ่งที่ pull AOA เยอะแบบว่า neck connect กับเราเลยนะ แต่ด้วยความที่ว่า engine เราดีกว่าครับ เราสามารถแบบว่าเรียกความเร็วได้เยอะกว่าตัว F18 แล้วด้วยความที่ปีกเราใหญ่กว่า เราสามารถ sustain low speed ได้ดีกว่าเขาอะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมทำคืออะไร ผมก็แค่หมุน หมุนขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆครับ อะไรประมาณนี้ ซึ่งสิ่งที่เขาทำก็พลาดอะครับ เขาไม่น่ากดปุ่มตลกอะครับ เขาแบบเปิดno limit AOA สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็แค่ลอยเป็น fidget spinner อยู่ข้างบนหัวผมอะครับ สิ่งที่เกิดเอ้ย fidget spinner อยู่ข้างล่างผม สิ่งที่ผมทำก็คือก็แค่สเปรย์ไปสองสามนัด เท่านี้ก็คือจบไป เกมนี้ผมก็ได้5 kill แบบสบายๆครับผม ส่วนทีนี้เกมต่อไปนะครับที่ผมจะให้ดูก็คือแบบว่าความโหดของตัว dogfight ของ F16 เนี่ย ซึ่งมันเก่งมากๆเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรา combine ที่ว่าเราน้ำมันน้อย แล้วก็ด้วย flight performance ของมันเนี่ย คือเราสามารถที่จะ แทบที่จะ dogfight แบบว่าใครก็ได้ใน BR เนี่ยครับ คือใน BR range เนี่ยก็คือแบบว่า F2 เนี่ยเป็นเครื่องบินที่แบบคุณเห็นใช่ไหมคือผมไม่ต้องทำอะไรเลยอะ่ะ ผมก็แค่ pull เปิด air brake แล้วก็แค่แบบเนี่ยอยู่ข้างหลัง F16 แบบง่ายๆ เห็นไหมครับ ด้วยความที่ว่าน้ำมันผมน้อย แล้วผมเปิด air brake อะไรเงี้ย performance เครื่องบินผมแบบแทบจะเป็นกระดาษเลย ทีนี้อย่างที่ผมบอกก็คือ บางครั้ง missile มันหลอนเนี่ย คือมัน คือแบบ คือแชทเข้าใจไหมว่า เวลาเรายิง Sparrow ไปอะครับ หรือ AAM 3อะบางครั้ง missile มันเลือกที่จะแบบว่าหายไปเฉยๆอะครับ หรือไม่ก็ทะลุไป หรือบางที missile มันระเบิดอะไรเงี้ยครับ แล้วมันก็ไม่มี damage อะไรเงี้ยครับ คือมันค่อนข้างที่จะน่าหงุดหงิดอะเนาะ แต่ทีเนี้ยผมแบบว่ารู้สึกว่าชอบลำนี้นะ ตรงที่ว่าด้วย flight performance แล้วหลาย ๆ อย่าง เราสามารถบิน BVR ได้เราอะไรได้ เราสามารถ sling AIM-7M ในระยะไกลได้อย่างเงี้ยครับ เนี่ย บางทีซึ่งใน rate BR เนี้ยบางคนก็เหม่อครับเหม่อไม่รู้ตัวว่าโดนเลงอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ส่ง AIM-7M ไปแล้วก็ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นปะไม่มี damage เห็นปะครับ แบบ patch day one ทำไมมันทำกับเราอย่างนี้วะทั้งที่ เราแม่งตั้งหน้าตั้งตารอมาตั้งนานซึ่งผมก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็ปล่อย patch แก้แล้วแหละ คือทุกคนก็ทนรอนิดนึงอะเนาะด้วยความที่มันเกมมันอัปเดตใหม่ ทีนี้ผมก็เนี่ยครับผมจะให้ดูตัวอย่างเฉยๆว่า ทำไมห้อง BR สูงๆถึงแบบเริ่มใช้แบบ dogfight กันก็เพราะว่าเนี่ยครับ missile เป็นเงี้ย ผมส่ง M7M ไป ซึ่งแบบในระยะนี้ยังไงก็โดนเห็นไหมครับเนี่ยผมส่งไปแล้วแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เนี่ยครับโดนตูดเขาเต็มๆเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มี damage ทีนี้ผมส่ง AAM 3 ไป ไม่มี damage เห็นไหมครับคือแบบ เหมือน patch มันมีปัญหาครับทีนี้ผมก็รอแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะเราลองส่งไปอีกดูแล้วกัน เผื่อมันจะได้อะไรอย่างนี้ซึ่ง lucky ผมก็ได้อะไรอย่างนี้ โดยสรุปโดยรวมนะครับเครื่องบินลำนี้ผมบอกเลยว่า ถ้า patch มันแก้แล้ว missile ใช้ได้แล้วผมมองเลยว่าเครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินที่ดีมากๆ dogfight สนุกฟาร์มง่ายมากๆแล้วยิ่งใครที่ยังไม่ได้แบบมีเครื่องบินสายญี่ปุ่นนะครับลำนี้ก็คือเหมาะเลยเหมาะกับการที่ว่าเราจะเอาไปฟาร์มเครื่องบินสายญี่ปุ่นนะครับอะไรอย่างนี้เราสามารถเอามาเล่น top tier ได้เลยเนาะเห็นไหมครับเนี่ย missile โดนผมแม่งก็ไม่มี damage จริงๆมาโดนผมนะ ทีนี้สิ่งที่ผมทำคืออะไรเห็นไหมผมว่าแค่ merge ขึ้นมาข้างบน เก็บความเร็วซึ่ง F18 มันก็ merge ขึ้นมาเก่งอยู่เหมือนกันนะครับคือเป็นเครื่องบินที่คล่องตัวเหมือนกัน แต่เนี่ยผมให้ gameplay มาเล่าแล้วกันนะเนาะทีนี้ก็ แนะนำนะครับถ้าจะซื้อก็ซื้อมาเล่นได้มี missile ต่อต้านเรือมี CAS ที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับแต่ว่า channel นี้ก็เหมือนเดิมอย่างที่เราบอกเราไม่ได้เล่นโหมดรถถังอะเนาะเราเล่นโหมดเครื่องบินอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ยังติดตามกันอยู่ผมก็ยังมี live เรื่อยๆนะใครที่เข้ามาดูก็ เข้ามาทักทายกันได้อะไรอย่างนี้ก็จะพยายามเข้ามาไลฟ์เรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้ก็ ด้วยความที่ว่า patch มันค่อนข้างที่จะมีปัญหาผมอาจจะพูดวกไปวนมาหน่อยนะขอโทษทีนะทุกคนก็จะพยายามทำคลิปให้มันดีขึ้น ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่เข้ามาดูกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Altitude. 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 Pull up. Pull up.